สวัสดีครับผมร้านทองหล่อ โมดิฟายครับผมก็วันนี้จะมาแนะนำวิธีดีๆครับผมแนะนำอะไรเอ่ย แนะนำการโม power เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น power อะไรครับผมก็เป็น power บ้าน เป็นเครื่องเสียงบ้านขยายบ้านครับผม จะมาแนะนำก็คือ วันนี้ผมจะเอา Class D ครับผมเป็น Class D 4 channel เนาะ ของรถยนต์ครับผมผมจะมาแปลงใส่ ขยายบ้านครับผมมาแปลงใส่ขยายบ้าน มีวิธียังไงครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมา แนะนำครับผมแบบง่ายๆครับผม ชุดเดิมก็จะเป็นนี่ครับผมของเดิม ทำการลบออกไปแล้วครับผม ก็เอา4 channel รถยนต์เป็น Class D ครับผมมาแปลงใส่ มีวิธียังไงเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำแบบง่ายๆบ้านๆครับผม โดยที่เราไม่ได้ใช้สวิตชชิ่งครับผมใช้งานได้จริง เสียงใสไพเราะสนอหูครับผม นี่ครับผมเป็น4 channel ครับผม4 channel นี่ครับผมตัวนี้แล้วเราจะทำยังไงเราจะเอามาใส่ยังไงครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำง่ายๆเนาะอันดับแรกเลยครับผมอันดับแรกเลย ให้เพื่อนๆ เวลา Class D 4 channel ก็ดู ให้ดูที่คอนเดนเซอร์ครับผมให้ดูที่คอนเดนเซอร์ คอนเดนเซอร์ภาค ไฟครับผมนี่เห็นไหมตัวนี้มันก็จะเป็น 1,050 โวลต์ครับผม 1,000 ไมโครฟารัด50 โวลต์ครับผม1,000 ไมโครฟารัดคืออะไรก็คือค่าความจุนั่นเองครับผม50 โวลต์คืออะไร50 โวลต์ก็คือ ค่าที่มันทนไฟได้ครับผม5คือไม่เกิน50 โวลต์ห้ามเกิน บวกลบ 5% ถ้าเกินเนี่ยอาจจะเสียหายระเบิดได้ครับผม มาแล้วเราจะมาดูตัวนี้ก่อนครับผมตัวนี้ก็ เท่าไหร่อ่ะชีวิตตัวนี้ก็ 2,200 ไมโคร
35 โวลต์
35 โวลต์ 35 โวลต์คืออะไรวิทย์คือมันจะทนได้นะประมาณ35 โวลต์ถ้าเกินนี้อาจจะระเบิดหรืออาจจะบวมครับผม เพราะฉะนั้นเราก็มาดูหม้อแปลงสิหม้อแปลงมันเกินไหม หม้อแปลงก็ประมาณ เห็นไหม
32
23 center ใช่ไหม23 0 23 center ครับผม AC ครับผมหม้อแปลงก็ สามารถเข้าได้ครับผมผ่านไดโอดเวลามันผ่านไดโอดบิดแล้ว ก็จะอยู่ประมาณ น่าจะ30ครับผม31 32ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเชื่อมใส่ตรงไหนนะช่างบอกมา เชื่อมใส่ก็คือเวลานั้นเราก็ตัดออกครับผมมันจะมีเนาะเทอรอย ไม่ตัดฝั่งแบตเข้าครับผมให้ตัดฝั่งหน้าตัดฝั่งหน้า ตัดออกเลยครับผมนี่ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเราก็เอาไอ้ที่ผมบอกอะ ตรงเนี้ย23 23เนี่ยเข้าไปครับผม center ครับผมตัวนี้จะเป็น AC เนาะ สีดำอยู่ตรงกลางครับผมส่วน นี่ AC เป็นไฟก็อยู่ข้างครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ครับผมจะอยู่ประมาณนี้ ก็เป็นอันใช้ได้ครับผมเป็นอันใช้ได้เลย ไม่ต้องใช้สวิตชชิ่งครับผม ตามนี้ครับผมง่ายๆสนใจก็ ติดต่อสอบถามคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับผมว่าทำยังไงแปลงยังไง สำหรับท่านใดอยากจะ modify แบบนี้อยากจะเอาไปใส่ไปฟังในบ้านโดยที่ไม่ต้องใช้สวิตชชิ่งครับผม ตอนนี้ก็ผมก็เชื่อมเสร็จเรียบร้อยเนาะตัวนี้ผมก็เอาแต่ผมเชื่อมข้างล่างครับผมเชื่อมข้างล่าง เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูว่า4 Channel Class D แปลงใส่ขยายบ้านเสียงจะประมาณไหนครับผมจะไพเราะเสนาะหู กินใจสักแค่ไหน เดี๋ยวมาลองฟังกันครับผม ตัวนี้บลูทูธเราก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมครับผม
មិនមានស្រី สุดท้าย เจ็ด เจ็ด
เสียงหวานชัดเจนครับผมสำหรับท่านใดที่อยากจะไปเล่น sub ก็ เลื่อนได้ครับผมพอด
กระบองแม่
นี่ครับผม
รันสูล
นี่ครับผม sub ก็ได้ครับผม นี่ครับผม ขับ sub ได้ เสียงกลางเราก็เลื่อนปกติครับผม
ลากันบางเนียงเอ้ยเนียง ใบบุญโม
ตูดลำโพงแล้วก็ใช้ได้ปกติครับผมผมก็เชื่อมเข้าเรียบร้อยขันเข้าเรียบร้อยครับผมใช้งานได้จริงครับผมนำไปขับ15บ้านก็ได้ครับผม
ក្របីគូលចូលក្រល ទត្រឹមមកផនអ៊ីសានកូនវអ្នកជ្រី ម៉ែអើយតមានឯងផ្លាបដោ ទត្រឹមមកកូនម៉ែចានេះ
เดี๋ยวดอกมันดิ้นดิ้นไหมพีทเราไปถ่ายดอกไหม
ลากันก่อนแปลยเนี่ยนี่จึงพลาปโด วิเลียใบคู นังจอลกรอน วิเลียบะบอนแกนโม วันบางนี้
ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับผมเสร็จเรียบร้อยก็นำไปใช้งานได้จริงครับผมก็ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณทุกท่านเนาะที่เข้ามารับฟังรับชมครับผมคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่ครับผมขอบคุณครับ